ทีมแพทย์จากจีน 9 คนเดินทางถึงอิตาลีพร้อมเครื่องมือแพทย์และยารักษาโรคโควิด-19 อีก 31 ตัน ตามคำร้องขอของทางการอิตาลี ส่วนสเปนประกาศภาวะฉุกเฉินหลังยอดผู้เสียชีวิตมากกว่า 130 คน ตกเป็นอันดับ 2 ของทวีปยุโรปรองจากอิตาลี ขณะที่เดนมาร์กประกาศปิดพรมแดนห้ามเข้าออกพร้อมสั่งหยุดเรียนและให้ข้าราชการทำงานที่บ้านโดยไม่มีกำหนด ส่งผลองค์การอนามัยโลกประกาศให้ทวีปยุโรปเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดของโลกหลัง 8 ชาติปิดประเทศพร้อมกันด้านประธานาธิบดีทรัมป์แห่งสหรัฐประกาศภาวะฉุกเฉินทั่วประเทศพร้อมจัดงบ 1.58 ล้านล้านบาทแก้สถานการณ์ฉุกเฉินหลังยอดผู้เสียชีวิตติดเชื้อ 48 รายขณะที่ทวีปแอฟริกาพบผู้ป่วยติดเชื้ออย่างน้อย 21 ประเทศหลังติดเชื้อจากกลุ่มประเทศเสี่ยงด้านรัฐบาลอินโดจัดงบ 2.5 แสนล้านบาทแก้ไขผลกระทบในสถานการณ์การแพร่ระบาด ชาวเน็ตผวาโรงพยาบาลไม่รับการตรวจโควิด-19 หลังมีแอดมินเพจโม่งดำถูก 3 โรงพยาบาลปฏิเสธการตรวจบอกออกจากบ้านตั้งแต่ตี 4 มีสตางค์ไม่ได้มาขอตรวจฟรีส่วนที่มหาวิทยาลัยมหิดลออกแถลงการมีนักศึกษามหาวิทยาลัยติดเชื้อพร้อมสั่งปิดและสอบสวนเส้นทางการระบาดและแพร่เชื้อด้านตำรวจสายตรวจปฏิบัติการพิเศษหรือสปภ.พบนายตำรวจระดับผู้กำกับการติดเชื้อหลังกลับจากสเปนส่วนลูกน้องอีก 3 สั่งกักตัว 14 วันสังเกตอาการขณะที่นายแพทย์สุขุมปลัดกระทรวงสาธารณสุขเอาผิดทั้งจำทั้งปรับกับโรงพยาบาลที่ปล่อยให้หนุ่มแมทธิวกลับบ้านหลังพบไม่ได้กักตัวและรายงานให้ทางกระทรวงทราบส่วนทางโรงพยาบาลพระราม 9 ยืนยันหนุ่มแมทธิวไม่เข้าเกณฑ์เสี่ยงตอนตรวจและเป็นไปตามขั้นตอนของกรมควบคุมโรคด้านสาวกะละแมเข้าตรวจไม่พบเชื้อและยอมเฝ้าระวังตนเองหลังร่วมถ่ายรายการด้วยกันอย่างไรก็ตามศูนย์เฝ้าระวังประกาศพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ 7 รายเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ 11 รายก่อนหน้านี้ซุปเปอร์โพลเผยประชาชน 79.9% บอกรับนายกไม่ได้เพราะเป็นคนขาดข้อมูลเวลาพูดและ 50.6% บอกต้องถามประชาชนก่อนพูดขณะที่รัฐบาลเชิญทุกภาคส่วนตั้งศูนย์บริหารการแพร่ระบาดโควิด-19 24 ชั่วโมงรายงานตรงส่งถึงนายกด้านผู้นำฝ่ายค้านบอกการรับมือสถานการณ์รัฐบาลต้องพูดความจริงในการบริหารจัดการขณะที่นายธนกรโฆษกพรรคพลังประชารัฐบอกสนับสนุนฝ่ายค้านหากเสนอเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญหากต้องการแก้ไขวิกฤตประเทศจริง เว็บไซต์ ACMI ของเชียงใหม่รายงานสถานการณ์ฝุ่นจิ๋ววิกฤตมากที่สุดอำเภอแม่แตงรองลงมาอำเภอเชียงดาวและอำเภออมก๋อยจากผลกระทบอากาศไม่ยกตัวการไฟฟ้าประเมิน 2.5 ล้านรายรับเงินคืนประกันไฟฟ้าในวงเงิน 30,000 ล้านบาทได้ในวันที่ 31 มีนาคมนี้บอกให้ประชาชนและกิจการขนาดเล็กลงทะเบียนแสดงตัวได้ 25 มีนาคมนี้